สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็คือแบบเป็นวันที่ลมแรงมากๆเลยนะคะ ก็จะมามาเรียกน้องหมาเข้าบ้านกันนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนกันบ้าง นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมบาว มานี่เร็ว มานี่เร็ว เข้าบ้านลูกฝนตก ดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างเป็น เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ทุกคนดูนะคะ ด้านล่างเป็น ฟักทองที่แม่ปลูกเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะลงไปถ่ายในดงปือข้างล่างนะคะ แม่ฟันต้นปือแล้วก็ ปลูกฟักทองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไอ้บาวกับดำก่อนอ่ะไอ้ดำมาจากไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าบ้านเร็วลูกฝนตกแล้วค่ะ เมื่อเช้าค่ะแม่ ตีทองดี ไปโดนไอ้ดำ เจ็บหนักเลย ไปคุยผักเขา หม่อมแม่ไม่ปลื้มเลย เลยโดน เลยโดนลงโทษไปเมื่อเช้าหงอยเลยเจ้าดำ ดำมานี่ลูกเข้าบ้านเร็ว ดำมาหาแม่มา หาแม่เร็วมา มาให้แม่กอดหน่อยเร็วมา มาเร็วให้แม่กอดหน่อยมาเดี๋ยวแม่มาหาหามัดให้ลูก มาหา เร็วมาหามัดเร็วมาเดี๋ยวแม่แกะมัดให้ ตอนนี้ก็เจอปัญหาของเจ้าดำนะคะก็คือแบบ หมัดเยอะมากเลยอะให้ยาถ่ายพยาธิให้ยาถ่ายหมัดอะไรก็ไม่หายค่ะ ใครมีสเปรย์สมุนไพรหรือว่าอะไรดีๆแนะนำให้ไอ้ดำมันหน่อยนะคะแบบ ว่าทำไมหมัดชอบกินไอ้ดำมันอะแล้วมันไปเล่นดินเล่นทรายด้วยหมัดกินมันเยอะมากเลย น่ะ ไปแล้ว ไอ้ทองดีเก๋น้องนะ เก๋น้องนะลูก นี่มือไปโดนกล้องนะคะขอโทษด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูทางโน้นดีกว่า เดี๋ยวไปเหยียบผักยายนะเมื่อเช้าโดนตีกันไม่เข็ดนะลูก ตีกันแล้วก็ทิ้งน้องนะ น้องก็โดนตีอยู่คนเดียวเลย ชอบแกล้งน้องจริงๆ แล้วไม่เข้าบ้านกันเหรอลูกลมมาแล้วเนี่ย ทองดีมานี่มา ไปทำไรลูก หืม มานี่มา มานี่ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศแบบยามเย็นธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ให้ดูใหม่นะคะ ลาไปก่อนค่ะ โชคดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ร้อนแต่ฝนก็ไม่ตกนะ แล้วก็มีเคล้าแบบนี้นี่ บ้านใครเป็นยังไงบ้างอากาศ เข้ามาคุยกันได้เลยค่ะ เราจะได้ เออ อยากจะรู้ว่าที่อื่นเขาตกกันไหม แต่ว่าที่เนี้ยไม่ตกเลย นั่นเจ้าดำ มันก็ยังเล่นได้เนาะ เมื่อเช้าโดน โดนในนั่น โดนตี ตีผิดตัว น่าสงสาร